เจ้าคือตะปูเนาะ
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd Channel นะคะ
ใช่แล้ว
Channel
ใช่แล้ว
ตอนนี้เรามาก็มากินอาข้าวปูนนะไม่ได้ก็ไปกินข้าวปูนเจียวขิงกับเจมองนะอ๋อดูด้วย
เอาเลย
เอาได้แล้วได้แล้ว
มื้อนี้ก็มากินข้าวปอกข้าวปุ้นนะกินนอกกินน้ำกระทอกกระท่อมนะฮะ
อืม
หลังจากที่หากระตื่นนอนเนาะแมลงเอาอีกบ่แมลง
บอกบอก
อ่ะขอคำคมนึงคำคมคำคม
อ่ะ
เอากินนี่แล้วคำคมกินนี่เด้
กินมาเตรียมกันนะเออเจ้าก็คือกระท่อมมาแหละ
เออ
เป็นอย่าง
เจ้ากระท้าเลยเป็นยังเลย
เออ
เออเอาไม่ไม่
เออเออลืมอ่ะขอเจ๊มองขอคำคมแน่
เจ้าก็คือกระท่อมนั่นแหละ
เป็นอย่าง
ไม่ยัง
เป็นแต่ยอง
เอานั่นมาดู ขนมกล้องอยู่
ถ้าจะปิดกระท่อมเขาก็ไปกิน
มุกโคตรฝืดโอ๊ยคือว่าจังสั้น
อ่ะกูยานกระท่อม
เออกูต้องมีกูมือ
ลัดติกมันเต็มบ่
ตั้งรักอะไร
มื้อนี้มันเสาร์สำคนหลายบ่จ๊ะ
อีแม่
เอาเบิ่งถามก่อน
ลูกพวกพวกเขาจะไปกินเบียร์แมลงค่ะไปเมา เจ้าหาเอาหลานพูดอย่าไป
ลูกไอ้บัว
ลูกไอ้บู
บ่เบิ่งเบิ่งบ่ให้แม่นะ แม่ เมื่อถ้าจะไปกินใกล้เฮือนเจ้าเด้อ ดอย
ถ่ายคลิปก็มื้ออื่น
บ๊ายบาย
สิเข้ามาถ่ายคลิปเด้อมื้ออื่น
ไม่นี่เป็นไข้ปะ
ฮะ
แม่มันเมาอยู่เพลิ
หาเห็นในคลิปที่เขามาถ่ายคลิป
น
เมื่อกี้ซอยจุบ่เออจุ่มเพีย
เดี๋ยวสิเขามาถ่ายคลิปนำมื้ออื่น
จุ่มเพียของนาบ้านคุณนะกูเห็นค่ะ
เด้อเดี๋ยวนี้ก็บักคักๆนี่
ฮัลโหล
นี่นี่ก็ได้นี่
เออน้องนี่นี่
แต่บ่มีอุปกรณ์
อยู่นี่แหละ อ่ากับ
เฮ้ยด้วยนะคะทำอะไร
พวกอีบูนี่แถวๆนี่แหละ
แม่
แล้ว
ปะบูลม
อยู่ตรงช้างจังหน่อยมืออย่าง
ทำอะไรอ่ะ
ไม่อ่ะ
ทำอะไรลมกับไผ่
บ่ได้ลม
จังหน่อยแม่มันจะมา
แจกแป้วเลยบอก
อีนี่ลมผู้บ่าวแล้วหนึ่ง
บ่ได้ลม
เบิ้ง
ฮะ
บ้าบ่
เข้าใจหัน
นี่แหละมาให้บู
อืม
อ๋อ
ฮะ
บ่ได้ลม
มึงชอบเลี้ยงหมาเหรอ
บ่ได้เหลือ
อ้าวไปกับไผ
ลงลงพระบ้างมีคำตอบ
เลยเลย
ไปยังโรงเรียน
แม่มันดิโมมาว่ะ
นี่ได้เบิ่งไหม
ไป ไปไหน
โดยโดยโดยโอเคจังไหนเอามา
แล้วไง
จ้า
ไว้กูบ่ทันว่าซ้ำเบิ่งโทรถามผมก่อนซะ
อันนี้คือเบื้องหลังของเขานะฮะอันนี้คือเบื้องหน้าของเขาอะ
อันนี้ อาจารย์วิกำลังอ่าลมผู้สาวอยู่เนาะรักมีผู้สาวน้อยเดี๋ยวจะไปบอกนิตา
เราอัน
ไว้ตอนนี้นี่
เราเราเรานัดตีกะหรี่นี่แหละ
เรานัตติกะเรียนอยู่ดูคำเออแม่ดูคำสั่ง
แม่น
มื้ออื่นว่าไปยังซะ
อันนี้ก็บ่อยากว่าบ่ได้แบบถ้ามาแนะนำไอ้หักแพงนะก็บ่อยากว่าวนะแต่ว่าคำว่าแนะนำหมู่ก็เออก็เหี้ยที่หนึ่งเลยแหละ
สิไปลิ้นกับพวก
<laughs> เร็วมาก
เออยังถาม
อยู่ในห้างน่ะยังได้แต่ยูคอยูคอฮะละ
เออ
ที่เหลือมันไม่เป็นไม่เป็นตาสเต็ก
มันมื้อน่ะทำไม
เออ คนนี้เด้สปอยคนนี้เน่
คนนี้ก็สวยนะพูดไม่ได้คนเนี้ยสวยปังอลังการ
เออ
โอ้
ช่วงนี้ก็หีโบ
คนนี้เด้สปอยคนนี้เน่
<laughs> ฮีโบประจานตัวเองแล้วหนึ่ง เป็นอะไรทอมความฮักเดี๋ยวนี้
เขาตีกันละตี
เอาแล้ว
ตีกันทุกวัน
อ๋อเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เซิงกันแทน <laughs> จากที่มักตีกันช่วงนี้เป็นมาเป็นเซิงกัน
เป็นเป็นเสื่องกันแทน
เพราะว่า
เศร้าเศร้า
เออ
เพราะว่า
ตีแล้ว
บอกแล้ว
เศร้าเศร้า
อาพิษกันแล้วอย่าลงไม้ลงมือลงห่ำแทนเออ
คอยปักอย่างเดียว
<laughs> แต่ว่าแต่แต่ว่าตัดตัดภาพมาที่คนถ่ายเนี่ย อันรถกระปีนความหักกับพากันตะเข็บกระตอด
ไม่มีแฟน ผล
อาภาพแพง
คือแบบชีวิตอาภัพมากเลยอ่ะ มื้อตอนรถอ่า รถปีนนะมือนั้นมีสามเหตุการณ์ที่แบบ ซวยที่สุด
กูคือกัน
เด้อเธอมือที่หนึ่งเด้อเธอเธอ
มาสิล่ะไทยมา
กูสิเว้าสุฟัง เมื่อตอนอ่าเออสิเว้าอาสาเหตุการณ์
เริ่มตาแล้วจัก
รถปีน รถปีนคือมื้อนั้นมีสามสาเหตุที่แบบว่า ซวย
อ่า
อ่าที่กูไปสวรรค์เนาะไปสวรรค์แล้วแบบว่าไปนอนอยู่โรงแรม
อ่า
นอนโรงแรมมาตื่นเช้ามาลืมขี่รถมาลืมข้ามนี่ลืมซอยนี่แหละ
เออ
ลืมคอนี่แหละ
อืม
ทำแท้บอก
ประมาณสามสี่ลักคุณนะ
คำปลอม
สามสี่ลัก สามสี่ลักแล้วขึ้นมาถามเอา
คำปลอมสิ
แล้ว ขี่รถโง่มาเอาอัน สกอร์นี่คล้ายๆ
อ่ะสกอร์ตัวนี้ไม่อย่างสกอร์จี้อย่างพระพิฆเนศวะ
คล้ายๆกับ หลวงพ่อพัด
เออหลวงพ่อพัด
แล้ววันนี้แบบ แล้ววันนี้ ไปเอาอันนี้มาแล้วก็ไปอันธาตุอิงห้าง
อืม
ไปธาตุอิงห้างแล้ววันนี้ไปใส่น้ำมัน
อืม
ใส่น้ำมันแล้วเขาใส่น้ำมันให้พีช
อืม
ได้ล้างถัง
ล้างถังอีกอืม
นะ
อุ้ยตกใจ
อืม
เขาล้างถัง
เลย
แล้วก็พากันไปวัดแบบซีเรียสเมิดมือเลยมือนั้นน่ะนะ
อืมคือกัน
แท้ซีเรียสแบบงุนงิดทั้งกูทั้งโยนะ
อืม
โยงุนงิดแห้ง
แต่มันจะขอ
อืม
ขอคำคมพวกละคน
และแบบนี้ไปอันนั้นแบบว่าจะไปหาไอ้เถอะ
อืม
ไปสวรรค์จนขี่รถจนไปจนประมาณเศร้าฝ่ายรักแล้วไอ้เธอบอกว่าเลินเด้อว่าสัน
อืม
ดิขี่กลับคืนมาอีก
อืม
หมดอาหารน้ำมันรถโอ้หมดล้านป่ายล้านป่ายสองล้านพุ่นนะเฉพาะน้ำมันรถนะ
แต่สวรรค์
ไปสวรรค์แล้วก็ไป
อ้า
ไปธาตุโพนผมมึง
โอ้ธาตุโพด
ธาตุโพนก็
มึง
โคตร
ไม่ไกล
มึงขี่รถ
ไกล
เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยแสดงว่าหนึ่งสาเหตุอันมันเมื่อยเนี่ยค่ะนะเมื่อยแล้วร่างกายเฮาบ่ไหวแล้วมันมีเรื่องให้เฮาเครียดแล้วมันเฮ็ดให้เฮาแบบว่าเพลีย อารมณ์ของคนตอนนั้นก็คือมีแต่เรื่องแล้วเฮาฮู้แล้วว่าแต่ว่าบัดนี้เฮาบ่ฮู้เด้ เวลาดวงเฮามันตก
อ่ะทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับรายการน่ะร้อนกอดนอนน่ะ
แบบแบบเครียดมดมือ
รอด
แบบ
ใส่บทเล่าเลย
เครียดมืดมืออะไรแบบนี้
เออ
เออ
ตอนตอนสิขี้เมื่อไหร่มันใกล้สิคำแล้วแบบกูเลี้ยงไว
โอ้ โอ
เลี้ยงไว้มาก
โอ
อืม
อ๋อ้
สมมาแล้ว
ก็แบบ
ว้า
แบบเปิดโค้งเลยมึง
ว้า เธอเธอมันบ่จือมันบ่ฮู้ทางมันบ่ลึงทาง
เพราะว่าทางเขาเฮ็ดไม่เด้
เออ
ทางเขาเฮ็ดไม่
แม่นก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนสู้ๆ
ลองทาง
ทุกคนเป็นกำลังใจ
แต่
ทุกคนมีผิดพลาดได้
แต่จะให้เรื่องเงินเรื่องทองก็มีอยู่
อ๋อก็เดี๋ยววัดติดหนี่อันค่ารถอยู่ยังบ่ได้จ่าย
โอ้ยมึงแต่ถ้าให้ไซส์ดีต้องตัวนี้
อ้า
เพราะว่าตัวนี้คือใส่บน
ช่วยอะไรอ่ะ
อันนี้คือเป็นโลออนที่เป็นไซส์ใส่บนเว็บไซต์แล้วก็ดีมาก
มันเป็นอะไรอ่ะ ปกติใส่ฝนสกปรก
อืม
มันจับจับจับเจ้าสาว
มากใส่อันนี้ก็สกปรกเหมือนเดิม
อันนี้ อันนี้ถ้าอยากซื้อนะสามร้อยเก้าสิบบาทนะเป็นตัวแทนได้
อืม อืม
ถ้าอยาก
มันไวโพด
ออฟออฟ
เอาไหม
ไม่วะ
เอาไหมวะ
บ่เลยให้มันเป็นแถวเลย
เออ
ไม่ยังต่อไป
คือบอก
อ่ะ
คือบอก
ได้แล้ววะ
เดี๋ยวกูคืดก่อน ความหักข่อยก็คือเบียร์แหละ
โอ้ยฝนสิตกแล้วทุกคน
บ่ยี่จะเป็นเต้เนาะ
ว่า ถึงถึง
จับชื่อได้ออก
ถึงหีเจ้าจะถึงหีเขาจะโบแต่คนเห็นก็โอ้โหอยู่ไหนมาจ้า
อะไรอยู่อะไรอยู่
แต่ผู้ชายเห็นก็โอ้โหอยู่นะเว้ย
อ่า
บ่เอาเอาเอายี่จะเป็นเต้เนาะเป็นหยังบาน
แน่บ่ก็ภาษาแหละอ่า
บาน
ของเจ้าก็คือดอกของเจ้าก็คือดอกไม้อัน ของเจ้าก็คือดอกไม้อะไรบ่แม่นหอมได้บาน
อันนี้สุดต้องว่าให้กู
ดอกบัว ดอกบัว
อันนี้สุดต้องว่าให้กู
ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะโบฟองผมเนี่ย
เจ้าก็คือทิชชู่เขาแหละ
หยัง
เป็นอย่าง
อืมเป็นตัวเสร็จน้ำให้
<laughs> ว่าโอ้โอ้ยมุกโคตรฝืด
อะไรก่อน เที่ยวอย่างก่อน
ฮีเจ้าคือสิฮีเจ้าคือสิลอยน้ำเก่งเนาะ
เป็นอย่าง
ดำดำ
<laughs> เอ๊ะเจ้าคือสมุน
พี่ไม่ได้ตากแดดมันมันมันเป็นอย่างมันคือดำ
กว่าจะเจอรักแท้รีเพย์มาสามรอบ
รักแท้ ก็เหมือนการการงมเข็มในมหาสมุทร ไม่หาเลย เพลงเปิดก่อน